ครับสวัสดีครับผมดีเจบ่าวไอดินนะครับมามื้อนี้ก็ อยู่ทาง โคกอิด่ยคือเก่านะครับทาง บ้านหนองเริง อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ มื้อนี้ ปล่อยปลาล๊อต2นะครับ มาตาทาง ประมงนะครับ เนื่องจาก สาเฮาเป็นสาเฮ็ดใหม่นะครับการดูแลระบบนิเวศในสากะเริ่มจะนะครับเริ่มจะดีแล้ว นะครับ บ่ว่าจะเป็นมื้อนี้ปลานำมาปล่อยนะครับ นำมาปล่อยก็มีหลายสายพันธุ์ครับบ่ว่าจะเป็น ปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนปลา บึกปลาเทโพพี่น้องนะครับ แล้วก็ปลากระโห้ นะครับปลา ตัวใหญ่ๆนะครับนี่โคกหนองนาเฮา นะครับโคกอิด่ยแลนด์มาร์คฟิชชิ่งพาร์คนะครับเดี๋ยวสักครู่ นะครับก็จะ ปล่อยลงบ่อครับ ปล่อยลงบ่อนี่ก็ มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับ พันธุ์ปลาสวยๆนะครับสนใจพันธุ์ปลาก็ติดต่อได้นะครับสนใจพันธุ์ปลาติดต่อได้นะครับ ทาง บ้านเฮามี จำหน่ายให้นะครับพี่น้อง ในช่วงประมาณ ปลายปีนะครับก็จะ พบปอกันนะครับในสาบ่อนี่ปล่อยลงไปแล้วนะครับมีปลาดุก บิ๊กอุยนะครับแล้วก็มี ปลา ทับทิม นะครับปลานิ่นมันนะครับหลายสายพันธุ์เดี๋ยวสักครู่นะครับจะ ปล่อยพี่น้องในเบื้องแล้วก็จะ ให้เบื้องบรรยากาศทางน้ำนะครับ
มาหาพ่อ พ่อบอกว่าลงข้างล่างไปปล่อยปลา ข้างล่าง ปล่อยปลา ไป
ครับเหมือนเดิมครับที่ทาง โคกอิด่ย แลนด์มาร์คฟิชชิ่งพาร์คนะครับนี่คือ ปลาล๊อต2ครับนะครับมีหลายสายพันธุ์ บ่ว่าจะเป็นปลา เทโพครับปลากระโห้ นะครับ ปลาบึก ปลา ปลานิ่นนะครับ หลายคือเก่าพี่น้องนะครับนี่คือล็อตที่2ครับนะครับที่ โคอีโดยนะครับแลนด์มาร์คฟิชชิ่งพาร์คครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับจะปล่อยลงบ่อ นะครับสักครู่นะครับ พันกว่าตัวครับ ครับในส่วน นี่จะเป็น ปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียน แล้วก็ปลาบิ๊กโพนะครับปลากระโห นะครับ มีปลาทับทิม นะครับ มีปลาทับทิมปลาบึก ครับ เดี๋ยวสักครู่ปล่อยลงบ่อครับสักครู่ปล่อยลงบ่อ ครับนี่คือขนาดของบ่อครับขนาดของบ่อที่ กำลังปล่อยปลา นะครับส่วนหนึ่งก็ปล่อยไปก่อนหน้านี้แล้วพี่น้องนะครับจะเป็นปลาทับทิมมัน500ตัวนะครับ ปลา นิ่นนะครับปลานิ่นมัน500ตัวนะครับแล้วก็ปลา บิ๊กอุย นะครับบิ๊กอุย500ตัว นะครับ ขอบบ่อ นะครับบรรยากาศ รอบบ่อก็จะเป็น กกไม้นะครับ นี่คือช่วงฝนตกฝนแห้งมา อาทิตย์วันหนึ่งหันพี่น้องนะครับก็จะ เกิดการพังของหน้าดิน นะครับลง น้ำก็ยังบ่ได้เต็มบ่อนะครับบ่ได้ถึงขั้นเต็มบ่อ บิ๊กอุยนะครับ กำลังเล่นน้ำกินเงียพี่น้องครับ กินเงียอยู่ ปลานิ่น นะครับนี่คือบรรยากาศของปลาที่ กำลังสนุกสนานครับ อาหารครับเฮีย นะครับอีกจักหน่อยครับ ลงอีกพันกว่าโตครับพี่น้อง เรื่อยๆอยู่ช่วงนี้ครับเดี๋ยวน้ำเต็มบ่อลงอีกครับล๊อต3ล๊อต4จัดเต็ม นะครับ ปล่อยอาทิตย์ก่อนพี่น้องนะครับโตเติบโตใหญ่เติบโตใหญ่ไวละ นะครับใหญ่ไวแห้ง นะครับ รอบบ่อก็จะเป็นปลาเบิดพี่น้องนะครับ ก็สิเป็น ฟางอัดนะครับถิ่มลงแล้วก็ปุ๋ยคอก นะครับใส่กระสอบถิ่มลงเลย นะครับ เพื่อเป็นอาหารปลา เป็นตอนซ่อนตัวพี่น้อง เห็นแล้วชื่นใจเพิ่นว่า ครับผมรอบบริเวณครับพี่น้องนะครับขอบบ่อ จัดแปลง โดย พันธุ์ใหม่นานาพันธุ์ ยังบ่ได้เสร็จสมบูรณ์ นะครับ จะเป็นกระท่อมริมบ่อ น้ำเต็มบ่อก็สิเป็นกระซัง นะครับ ก็เป็นปลากระซังเป็นน้ำ คลากันไปนะครับเป็น พืชสวนผสมผสานพี่น้องนะครับพืชกินได้แน่ พืช ปลูกเพื่อความสวยงามแน่นะครับ นี่คือรอบบริเวณ ด้าน ข้างบ่อ นะครับสำหรับ โคกอิด่ยแลนด์มาร์คฟิชชิ่งพาร์คนะครับ อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง เยี่ยมชมได้นะครับเยี่ยมชมได้แต่ว่าช่วงนี้ยังบ่ได้ เปิด เป็นทางการนะครับ ขอฝากพี่น้องนำแน่ละกันนะครับพักผ่อนหย่อนใจแบบธรรมชาตินะครับคิดฮอดคิดถึง ทาง แลนด์มาร์คแห่งใหม่อำเภอเบญจลักษ์อำเภอเมืองนะครับ
อุดมสมบูรณ์พี่น้องครับมี หอยมีปูมี แมงดานะครับสัตว์น้ำธรรมชาติ อยู่รอบบริเวณ โคกอิด่ย นะครับ แบบธรรมชาติช่วงนี้เพิ่น ไถนาหุด นะครับ ถ้าน้ำบ่ลดบ่บก ก็จะเป็นการ ไถดำ นะครับบ่หว่าน นี่คือบรรยากาศ รอบบริเวณ ของเฮานะครับ ตัวนี้เป็นปลากระโห นะครับปลากระโหอยู่400ตัว นะครับปลากระโหเป็นปลาเกล็ดขนาดใหญ่พี่น้องนะครับ หนักสุดถึง100กิโล นะครับ ในตลาดเพิ่นก็ จำหน่ายประมาณกิโลละ100กว่าบาทนะครับ เป็นปลาน้ำจืด ครับ พนักงานปล่อยปลา ลงไปแล้ว พนักงานปล่อยปลา ต่อไปเป็นปลา เป็นปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียน อยู่700-800ตัวนะครับพี่น้องนะครับ จำนวนขนาดใหญ่ ครับปลาตะเพียนยังบ่ได้หมดครับพี่น้องนะครับยัง
ปลาตะเพียน
จะลงอีกครับปลาตะเพียน ก็จะมี แมวน้ำ2ตัวนะครับ2ตัวน้อยๆลงมาแล้วนะครับปลาตะเพียน ปล่อย แล้วก็คว่ำลง <laughs> ครับ โอเคนะครับปลาตะเพียน นะครับตัวใหญ่อยู่พี่น้องนะครับตัวใหญ่ปลาเทโพกับปลากระโหพี่น้องนะครับปล่อยลงไปพร้อมกันมัน ตัวนี้ปลาเทโพจะเป็นตัวใหญ่แล้วนะครับ จะเป็นตัวใหญ่แล้วปลากระโหตัวน้อย อีกบ่โดนครับพอกันแท้นะครับ กับปลากระโหครับนี่ก็เป็นปลาสวายครับเป็นปลาสวาย กำลังจะเอา ไปขัง ลงพร้อมกัน <laughs> ครับรอดนี่ก็เป็นรอดใหญ่อยู่พี่น้องนะครับ ปลาสวายปลาเทโพปลา กระโห้ ครับล็อตนี้ก็เป็นล็อตใหญ่อยู่พี่น้องนะครับ
ปลาสวายปลาเทโพปลา
ปล่อยเสร็จแล้วพี่น้องครับ ปล่อยเสร็จแล้ว
กระโห้
นะครับแล้วก็ให้อาหารครับตอนนี้ เต็มบ่อเต็มสาเลยพี่น้องนะครับหลายสายพันธุ์แห้ง ปลา นะครับปลาใหญ่ก็มีวันทั้งคุณ นะครับ บ่อนี่จะเป็น ปลาประเภท กินพืชนะครับเราจะบ่ปล่อยร่วมกัน นะครับเราจะบ่ปล่อยร่วมกัน เพราะว่าบางปลาที่มัน เป็นประเภทกินเนื้อ ใหญ่ขึ้นมาแล้วมันก็สิกินปลาน้อยนะครับปลาน้อยมันก็สิ เบิดไปจากบ่อนะครับขยายพันธุ์บ่ได้ นะครับส่วนหลายก็จะเป็นปลากินพืช นะครับนี่บรรยากาศ เพิ่นกำลังกินอาหาร ครับปล่อยปูปล่อยปลาแล้วพี่น้องนะครับ ปล่อยปูปล่อยปลาให้อาหารแล้วก็ นั่งเบิ่งเท่านั้นบัดนี้ <laughs> นะครับมีความสุขเพลิดเพลินไปนะครับ ในบ่อครับ นะครับ เขากำลัง ว่ายน้ำ นะครับแนมไปก็มีแต่ปูกับปลาโอ้พี่น้องเลยนะครับนี่คือสวรรค์บ้านนาอีหลี ความสุข นะครับทางกาย เฮ็ดสิ่งที่มัน มีความสุขนะครับสุขกายสุขใจ อยู่ไสมันก็อยู่ได้สบายใจนะครับ เฮ็ดหยังมันก็เฮ็ดได้แบบ มีความสุขนะครับทั้งกายทั้งใจพี่น้องนะครับ ครับน้ำก็บ่ได้เต็มบ่อปานใดพี่น้องนะครับเร็วๆนี้ก็สิวางแผนในเรื่องของ การจ่ายน้ำระบบโซลาร์เซลล์นะครับ อยู่ตลอด ครับ อีกประมาณจักเดือนครับพี่น้องนะครับใน หน้าเขานะครับในหน้าเขาจะเป็นการขุดลอกคลอง นิดหน่อยนะครับแล้วก็ปลูกพืชหมุนเวียนนะครับก็จะเป็น หน้าเขา นะครับ บ่ว่าจะเป็นปลาหมอชุมพรนะครับบ่ว่าจะเป็นปลาจระเม็ดนะครับ หน้ากบพี่น้องนะครับเลี้ยงกบแบบธรรมชาติ อีกเดือนหนึ่งนะครับพอกันนะครับ ทางด้านหน้าของเถียงของไฮนานะครับอีก ประมาณไร่หนึ่งพี่น้องนะครับผสมผสานปลูกเบิดทุกอย่าง นะครับเพราะว่าจะเป็นพืช กินได้พืชล้มลุกพืชผล นะครับพืชผักต่างๆนะครับเดี๋ยวพอกัน ครับผมสำหรับคลิปนี้ นะครับให้ พี่น้องได้เบิ่งซ้ำนี้สักก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวมีคลิปหน้า นะครับมีคลิปหน้าก็จะได้ นำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผู้ใดที่ มักทงไฮ่ทงหน้าอยู่ไฮ่อยู่หน้าพี่น้องนะครับมักความ สบายเอิกสบายใจ นะครับ อยู่ในเมืองมันวุ่นวายตัวพี่น้องนะครับอยู่ไฮ่อยู่หน้ามันสบายเอิกสบายใจเฮ็ดหยังมันก็ มีความสุขเพลิดเพลินไปนะครับในเบียกที่เฮาเฮ็ด เฮาสร้างนะครับอยู่อย่างพอเพียง ตาม รอยพ่อนะครับตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของ รัชกาลที่เก้านะครับนำมาใส่เบิ่งพี่น้อง นะครับ รับรองว่า ประหยัดเงินประหยัดทองนะครับจับใจ นะครับมี
ตัวนี้เป็นอาหารแลงครับพี่น้องนะครับหลังจากปล่อยปูปล่อยปลานะครับ
ไร่หนึ่งนะครับ 2ไร่อยู่
อาหารแลงนี่พี่น้องนะครับกินเขาอยู่ไฮ่อยู่สวนอยู่ไฮ่อยู่หน้าครับ แกงหน่อไม้อร่อยอร่อยครับ โดยป้าจอยครับป้ากรครับ แม่ครัวระดับเชฟ ระดับอินเตอร์ป่าวะนะครับ คันบ่เชื่อลองมากินครับแซ่บคือสิตายเพิ่นว่า ป้าจอยครับนี่ป้าจอยแกงหน่อไม้ครับนี่แกงหน่อไม้ อาหารบ้านเฮาครับโอ้แกงหน่อไม้นี่บ่ต้องห่วงครับ แซ่บ ครับบ่เชื่อถามลุงวี่เบิ่งครับ ลุงวี่ว่าแซ่บคือสิตายลุงวี่ว่า นะครับนี่บรรยากาศยามแลงๆครับพี่น้องนะครับอยู่ ทงไฮ่ทงนา นะครับ มีทั้งมื้อนี้มีทั้งหมกฮวกแกงหน่อไม้ครับ ครับ นี่แกงหน่อไม้หมกฮวก มื้อนี้เอาหมกฮวกไปฝากป้า หอยไว้หน้าหัวเนาะป้าเนาะ หวกครับหวกสอนมาใหม่ๆสดๆโตเป็นๆครับตายก็มี นะครับนี่โดยป้ายูครับป้ายูนี่ครับ ครับยายยู ครับยายยูครับ นี่ แกงหน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้แซ่บคือสิตาย ครับ แกงหน่อไม้คือสิว่าใส่หวกเนาะ ใส่ข้าวหมก <laughs> ครับ ครับบรรยากาศยามแลงๆครับนี่กินข้าวแลงกันอยู่นี่มื้อแลง ครับจัง กลับเมื่อ เฮือน มีระบบเสียงคาราโอเกะน้อยๆเพิ่นว่า ครับ เป็นหมกครับนี่หมกฮวกครับผู้ใดบ่เคยเห็นหมกฮวกได้ยินแต่ในเพลง
โอ้หมกว่าเอาไปฝากป้าป้า ไปมาหอยอยู่หน้าหัว
<laughs> ฝนตกรถ เกิดยางรั่วบ่ปะ ห่วยปอกๆแล้วนี่ นะครับหมกฮวก ครับโดยประกรณ์ครับ ครับ ครับวิถีชีวิต บ้านนอกบ้านเฮาพี่น้องนะครับ หาอยู่หากินตามภาษา ไทยบ้านนะครับ เป็นประหยัดเงินประหยัดทองพี่น้องนะครับนี่คือเป็น วิถีชีวิตนะครับ <laughs> บ่เชื่อถามลุงวีเบิ่งก็ได้ นะครับคันบ่เชื่อสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ ครับ
ไร้เงิน เดินยำตกน้องบอกว่าสู้ ตั้งเจอคนงามก็ปล่อยตามวาสนา ที่ไม่มีปริญญา ฉันก็เพื่อนไม่มี แต่เตือนยังมา ให้ดาวเห็นหน้าทุกทีแต่คนรักข้า ที เป็นปีไม่เคยเห็นหน้า คงมีใครเขาคอยเอาใจเก่งนักเจ้าจึงลืมชายที่รัก ให้คอยเงาหงอยอยู่นานยิ่งคอยดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจผวายิ่งคืนนี้เดือนจ้า ฉันมาร้องไห้กับเดือน เดือนแรมรักก็รางลอยเลื่อน โทดา ขาดเดือน ฉันก็เพื่อนไม่มี แต่เดือนยังมา ให้ดาวเห็นหน้าทุกทีแค่คนรักข้าสิ เป็นปีไม่เคยเห็นหน้า คงมีใครเขาคอยเอาใจเก่งนัก เจ้าคงลืมชายที่รัก ให้คอยเหงาหงอยอยู่นา ยิ่งคอยดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจผวา ยิ่งคืนนี้เดือนจ้า ฉันมาร้องไห้กับเดือน ขอบคุณเสียงเพลง
เจ้าลืมรอยรัก ที่พี่จะรักฟังรัก ความอยู่ คืน เจ้า ลืมรอยรักที่พี่จะรักฟังรัก ความอยู่ คืน